บริษัทนาทวีเทคโนโลยีจำกัดภูมิใจเสนอ รายการ Green บีเครื่องสีพารวย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้คุณอยู่กับรายการที่จะช่วยคุณแปรรูปข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสาร หุงสวยขึ้นหม้อ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแค่นั้นเองค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่า ข้าวที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวันนี้ เราได้รับประโยชน์คุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนแล้วหรือยัง วันนี้รายการเราจะมาไขข้อสงสัยตรงจุดนี้ค่ะ ว่ามีวิธีการอย่างไร ให้คุณได้รับประทานข้าวได้ถูกวิธี ได้คุณค่าทางโภชนาการสูงสุดค่ะ แล้วติดตามชมกันในช่วงหน้าค่ะ
ถ้าคุณคือคนรักสุขภาพที่กำลังมองหาวิธีการที่จะทานข้าวที่สีสดใหม่อยู่เสมอ ถ้าคุณคือแม่บ้านยุคใหม่ที่ต้องการลดต้นทุนในการซื้อข้าวสาร หรือถ้าคุณคือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว มีข้าวเปลือกจำนวนมาก แล้วอยากสีข้าวกินเอง วันนี้เรามีทางออกดีๆให้คุณ เครื่องสีข้าวกรีนบีสุดยอดเทคโนโลยีฝีมือคนไทย ย่อส่วนโรงสีขนาดใหญ่มาไว้ในครัวของคุณ กรีนบีคือการปฏิวัติแนวความคิดใหม่ของการแปรรูปข้าวเปลือกเป็นข้าวสารให้เป็นเรื่องง่าย เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส ที่ใครก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน มีให้เลือก2รุ่น ทั้งรุ่นสีข้าวขาว และรุ่นสีข้าวกล้อง รุ่นสีข้าวกล้อง กระเทาะเปลือกข้าวด้วยลูกยางขนาดเล็กทำให้อัตราส่วนการแตกหักมีน้อย มีไซโคลนดักแกลบลงถุงทำให้ไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจายในขณะสี รุ่นสีข้าวขาว ขัดขาวด้วยแกนโลหะ ผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูง สามารถปรับความขาวของข้าวได้ตามต้องการ มีพัดลมแยกแกลบและรำลงถุงทำให้ไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจายในขณะสี เครื่องสีข้าวกรีนบีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา ติดตั้งง่าย เสมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเอกในครัวของคุณ เครื่องสีข้าวกรีนบีใช้งานง่าย กินไฟน้อย ทนทาน รับประกันนาน1 ปี
สินค้าจัดจำหน่ายทั้งเงินสดและเงินผ่อน สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ 088 376 7755 และ 088 500 7766
สินค้ามีสิทธิบัตรห้ามลอกเลียนแบบ
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการกรีนบีเครื่องสีพารวย
ท่านผู้ชมคะ ข้าวคืออาหารหลักของคนไทย แต่ท่านผู้ชมเคยถามตัวเองไหมคะว่า ทุกวันนี้ข้าวที่เราบริโภคกันอยู่ทุกมื้อ ได้คุณประโยชน์ ครบถ้วนแล้วหรือยัง และเป็นข้าวที่ดีหรือเปล่า วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันเรื่องของคุณประโยชน์ของข้าว รวมถึงเรื่องของการสีข้าวทานเองที่บ้าน ที่รับรองว่าจะทำให้ท่านได้รับคุณประโยชน์ของข้าวอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ วันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญค่ะ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทนาทวีเทคโนโลยีจำกัด คุณสมชัยเทพสินวิสุทธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่างที่เราได้เกริ่นไปเมื่อข้างต้นแล้วนะคะว่าการบริโภคของคนไทยทุกวันนี้ค่ะ เราทานข้าวเป็นประจำทุกมื้อ แต่เราไม่เคยทราบเลยค่ะว่าข้าวที่เราทานทุกมื้อเนี่ยดีหรือเปล่า คุณสมชัยว่าข้าวที่ดีที่จะสามารถทำให้เราบริโภคได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยต้องเป็นข้าวที่เป็นยังไงคะ
ถ้าข้าวที่เพิ่งสีมาใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีรสชาติ หอมนะฮะ
ค่ะ
รสชาติอร่อยกว่า
ค่ะ
ข้าวที่สีมานานแล้ว
ค่ะ
ฮะแล้วก็วิตามินอะไรพวกเนี้ยมันก็จะดีกว่า
ค่ะ
ฮะ
คุณสมชัยมองเห็นปัญหาตรงจุดไหนคะ ถึงคิดว่าเราควรที่จะมีเครื่องสีข้าวทานเองในชุมชนแล้วก็ในครอบครัวค่ะ
คือเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่ปลูกข้าวมากนะฮะ ก็ส่งข้าวออกเป็นอันดับหนึ่งของโลก
ค่ะ
ก็ คิดว่าถ้าหากว่าคนไทยเนี่ย มีเครื่องเล็กๆเนี่ยเอาไว้สีข้าวตามบ้านเนี่ย จะทำให้ได้กินข้าวสดๆ
ค่ะ
กินข้าวที่มีรสชาติดีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีวิตามิน
ค่ะ
จะช่วยในด้านโภชนาการ
อืม
อีกทางหนึ่งด้วย
ค่ะ
นะฮะถ้าว่าเป็นประเทศอื่นแม้ว่าอย่างตะวันออกกลางเนี่ย
ค่ะ
ถึงเขาจะมีเงินมากจากการขายน้ำมัน
ค่ะ
แต่เขาก็ไม่สามารถที่ว่าจะ สีข้าวสดๆได้เพราะเขาไม่มีข้าวเปลือก
ค่ะ
นะครับ
ก็คือว่าอย่างเช่น สมมุติว่าเป็นชาวนาแล้วกันค่ะ ถ้าชาวนาเรายองมองย้อนภาพไปในอดีตเนี่ย ชาวนาก็คือจะเป็นคนปลูกข้าวเก็บเกี่ยวข้าว แต่สุดท้ายก็คือต้องส่งโรงสี
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วปัญหาจากโรงสีที่เราเห็นอย่างชัดเจนเลยก็คือว่าโรงสีนี่มีค่อนข้างขนาดใหญ่
ใช่ครับ
และปริมาณข้าวที่ออกมาเนี่ยผู้บริโภคก็ไม่สามารถควบคุมได้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคือถ้าวันนี้เรามีเครื่องสีข้าวที่เราสามารถควบคุมการผลิตได้ เราก็จะได้ข้าวที่มีคุณภาพที่ดี เราขอสอบถามเพิ่มเติมของเครื่องสีข้าวบริษัทนาทวีอีกนิดนึงค่ะว่าขั้นตอนและวิธีการใช้เนี่ยยุ่งยากไหมคะ
คือขั้นตอนวิธีการใช้ไม่ยุ่งยากเลยฮะ แค่ใส่ข้าวไปแล้วก็ปล่อยให้ข้าวลงมา เปิดสวิตช์นะฮะแล้วก็ปล่อยให้ข้าวลงมาให้เครื่องมันทำงานมันก็จะสีของมันเอง
ค่ะ ค่ะ
แค่เพียงแค่นั้นเองฮะ ก็ง่ายพอๆกับเหมือนกับเราหุงข้าวเนี่ยฮะไม่ยุ่งยากอะไร
อืม ค่ะ
ฮะ
อืม
ทั้งเด็กผู้ใหญ่หรือว่าทั้ง ผู้หญิงก็สามารถสีได้
ค่ะ
ฮะแล้วข้อดีของการที่มีเครื่องสีข้าวเองเนี่ย ก็คือ มันจะ เพิ่มรสชาติในการบริโภคนะ
ค่ะ
ยัง สมมติว่า เราวันนี้มีเครื่องแล้ว เราไป
ค่ะ
อีสาน
ค่ะ
เราอาจจะไปซื้อข้าวเปลือกที่อีสานมาจะเป็นข้าวหอมมะลิ
อืม ค่ะ
อาจจะเป็นมะลิแดงมะลิขาว
ค่ะ
นะหรือจะเป็นข้าวเหนียว
ค่ะ
เราชอบอะไรเราก็ซื้อมาสีทานเอง
อ๋อสมมติ
หรือเราไปภาคเหนือเนี้ย
ค่ะ
อาจจะไปเจอข้าวแมวเนี่ย
ค่ะ
เราก็ซื้อมาสีทานเองได้ฮะ
ก็คือว่าเป็นการเพิ่มทางเลือกในการสีข้าวทานเองที่บ้านวันจันทร์อาจจะกินข้าวอย่างหนึ่งวันอังคารอาจจะกินอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าความจริงแล้วถือว่าเป็นเรื่องสนุกในการสีข้าวทานเองที่บ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วอย่างเช่นแต่ก่อนเนี่ยค่ะพอโรงสีที่เขาสีข้าวแล้วก็ทิ้งไว้นานๆกว่าจะเอาออกมาขายเนี่ยกับการสีข้าวทานเองที่บ้านเนี่ยมันมีคุณค่าทางโภชนาการต่างกันไหมคะ
การที่สีข้าวแล้วทิ้งไว้นานเนี่ย คุณค่าทางอาหารทางวิตามินเนี่ยมันจะลดน้อยไปเรื่อยๆเพราะว่าเวลานั่นเราสีข้าวแล้วทิ้งไว้เนี่ยคือข้าวที่สีมาใหม่ๆเนี่ยมันจะมีน้ำมันเคลือบอยู่ที่ผิว
อืม ค่ะ
ถ้าหากว่าทิ้งไว้ มันสัมผัสกับอากาศนานๆเนี่ย
ค่ะ
ไอ้น้ำมันเนี่ยมันจะค่อยๆหมดไปค่อยๆระเหยไปนะฮะ ค่อยๆระเหยไปครับแล้วผลสุดท้ายมันก็จะกระด้าง
อืม ค่ะ
ทั้ง ส่วนที่เป็นน้ำมันส่วนที่เป็นวิตามินความหอมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะหายไปเรื่อยๆครับ
อ๋อค่ะแล้วถ้าพอเราสีข้าวทานเองแล้วเนี่ย มันจะมีเรื่องของข้าวหักข้าวอะไรเงี้ยปนออกมาด้วยไหมคะคุณภาพข้าวหรือเมล็ดข้าวค่ะจะเสียไปไหมคะ
ถ้าเปรียบระหว่างข้าวกล้องกับข้าวขาวเนี่ยสีเป็นข้าวกล้องเนี่ยคือเมล็ดข้าวจะสวยกว่า
ค่ะ อืมข้าวกล้องนี่คืออย่างนี้เลยใช่ไหมคะข้าวกล้อง
ถ้า ใช่ครับ
อ๋อก็คือจะอยู่เต็มเมล็ดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะเมล็ดยัง
ครับคือข้าวกล้องเนี่ยเนื่องจากว่าเรากระเทาะเอาเปลือกออกแค่ครั้งเดียว
ค่ะ
ฮะ มันก็ส่วนที่เหลือเนี่ยพวกเส้นใยหรือว่าจะเป็น จมูกข้าวมันก็ยังอยู่ครบเพราะฉะนั้นวิตามินมันก็ยังอยู่ครบ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะฮะแล้วก็มันก็จะไม่ค่อยหัก
แล้วสำหรับข้าวขาวตัวนี้นะคะ
ส่วนข้าวขาวเนี่ยหลังจากที่เอาเปลือกไปแล้วเนี่ยก็มาขัดขาวเนี่ย
ค่ะ
มันช่วงขัดขาวเนี่ย มันจะมีเปอร์เซ็นต์หักมากนะฮะ
อ๋อจะมากกว่าใช่ไหมคะ
มากกว่าครับ
ค่ะ แล้วการสีข้าวนี่คือเครื่องสีข้าวใช้ตัวเดียวแล้วสามารถสีได้สองอย่างเลยหรือเปล่าคะ
รุ่นสำหรับรุ่นของกินบีเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีสองเครื่อง
ค่ะ
เครื่องหนึ่งสามารถสีได้อย่างหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ
อ๋อก็คือเครื่องถ้าจะสีข้าวกล้องก็ใช้เครื่องหนึ่ง
รุ่น ครับ
แล้วก็ถ้าจะสีข้าวขาวก็ใช้อีกเครื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วจำนวนการสีจำนวนครั้งนี่คือเท่ากันไหมคะ
คือถ้าเป็นสีขาวๆเนี่ยเราสีครั้งเดียวก็ใช้ได้เลย
อ๋อก็คือสีปุ๊บแล้วก็หุงทานได้เลย
ฮะ ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นข้าวกล้องก็สีสองครั้ง
ค่ะ
ฮะ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือข้าวกล้องที่ตั้งอยู่ในรายการข้าวสวยคู่บ้านของเรานี่เป็นข้าวกล้องที่สีจากเครื่องสีข้าวของบริษัทนาทวีเทคโนโลยีจำกัดจะเห็นว่าข้าวยังอยู่เต็มเมล็ดเลยนะคะต่อมาเป็นข้าวขาวค่ะ เป็นข้าวขาวที่มีความขาวสะอาดนะคะ แล้วก็น่าทานมากๆเลยทีเดียว อันนี้ก็คือตัวอย่างจากเครื่องสีข้าวของบริษัทนาทวี อันนี้เป็นรุ่น Green B ใช่ไหมคะ เป็นรุ่นที่สำหรับใช้ในครอบครัว
ครับ ใช่ครับ
เป็นขนาดเล็กแล้วก็กระทัดรัดค่ะ ฟังแล้วน่าตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชม วันนี้คนไทยทุกคนสามารถหันมาดูแลสุขภาพตัวเองได้ คุณมีทางเลือกในการสีข้าวทานเองที่บ้านแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันค่ะว่าการสีข้าวทานเองที่บ้านนั้นจะทำกันอย่างไรค่ะ
ถ้าคุณคือคนรักสุขภาพที่กำลังมองหาวิธีการที่จะทานข้าวที่สีสดใหม่อยู่เสมอ ถ้าคุณคือแม่บ้านยุคใหม่ที่ต้องการลดต้นทุนในการซื้อข้าวสาร หรือถ้าคุณคือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีข้าวเปลือกจำนวนมากแล้วอยากสีข้าวกินเอง วันนี้เรามีทางออกดีๆให้คุณ เครื่องสีข้าวกรีนบีสุดยอดเทคโนโลยีฝีมือคนไทย ย่อส่วนโรงสีขนาดใหญ่มาไว้ในครัวของคุณ กรีนบีคือการปฏิวัติแนวความคิดใหม่ของการแปรรูปข้าวเปลือกเป็นข้าวสารให้เป็นเรื่องง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสที่ใครก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน มีให้เลือก2รุ่นทั้งรุ่นสีข้าวขาวและรุ่นสีข้าวกล้อง รุ่นสีข้าวกล้องกระเทาะเปลือกข้าวด้วยลูกยางขนาดเล็กทำให้อัตราส่วนการแตกหักมีน้อย มีไซโคลนดักแกลบลงถุงทำให้ไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจายในขณะสี รุ่นสีข้าวขาวขัดขาวด้วยแกนโลหะผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูงสามารถปรับความขาวของข้าวได้ตามต้องการ มีพัดลมแยกแกลบและรำลงถุงทำให้ไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจายในขณะสี เครื่องสีข้าวกรีนบีขนาดเล็กน้ำหนักเบาติดตั้งง่ายเสมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเอกในครัวของคุณ เครื่องสีข้าวกรีนบีใช้งานง่ายกินไฟน้อยทนทานรับประกันนาน1 ปี
สินค้าจัดจำหน่ายทั้งเงินสดและเงินผ่อน สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ 088 376 7755 และ 088 500 7766
สินค้ามีสิทธิบัตรห้ามลอกเลียนแบบ
สวัสดีครับพบกับผมแมทธิวอสครับดีเจภาคสนามวันนี้ผมและคุณสมชัยนะครับจะพาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมาที่สถานที่จริงแล้วก็คนที่ใช้เครื่อง นาทวีจริงๆครับ สวัสดีครับแนะนำตัวเลยครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อแต๋วนะคะ
ชื่อเล่นชื่อแต๋วชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อบัวเผื่อนค่ะ
ชื่อบัวเผื่อนนะครับผม จุดประกายของความคิดของพี่ที่ซื้อเครื่องนี้มามี มีอะไรให้พี่คิดที่จะซื้อคืนนี้ครับ
อยากกินข้าวที่มันสีใหม่ๆ
ครับ
อยากได้คุณภาพของข้าวที่สีใหม่
ครับ
เพราะปกติแล้วจะได้กินข้าวที่สีนานแล้ว
ครับ
แล้วทีนี้เคยเห็นมีคนเขาซื้อน้ำข้าวผง
ครับผม
มากิน
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราได้กินข้าวใหม่ๆเราไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินตรงนั้น
แล้วรุ่นนี้เนี่ยทำข้าวอะไรได้มั่งครับ
ก็มีข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง
ข้าวขาว
ข้าวขาว
มีทั้งข้าวหอมแล้วก็ข้าวแข็ง
เอ๊ะคุณสมชัยครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นอะไรครับผม
รุ่นนี้เป็นรุ่น 1000 เทอร์โบ NW 1000 เทอร์โบ
ครับผม
เป็นรุ่นที่ว่าใช้สีในครัวเรือน
ครับผม
ขนาดเครื่องก็ไม่ค่อยใหญ่นะ
ครับ
สีข้าวกล้องได้สีข้าวขาวได้
ครับ
แต่รุ่นนี้ก็ เคลื่อนย้ายสะดวกมีลูกกระล้อ
ครับผมอันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยนะฮะจุดเด่นอย่างอื่นของเครื่องนี้ยังมีอะไรอีกไหมครับคุณสมชัย
ก็จุดเด่นก็คือใช้งานง่าย
ใช้งานง่าย
สีไว
ครับผม
แล้วกินไฟน้อย
ครับ
แล้วเสียงไม่ดังแล้วก็เวลาสีเนี่ยไม่ฟุ้งฝุ่นไม่ฟุ้ง
ครับผม
ครับ
แล้วอย่างนี้เวลาเราสีข้าวเนี่ยปัญหา ฝุ่นหรือว่าแกลบอะไรอย่างเงี้ย มีไหมครับ
มีน้อย
มีน้อยใช่ไหมครับ
ไม่มาก
โอ้อย่างผมเคย
เพราะว่ามันมีถุงนะถุงเก็บ
อ๋อนี่คือถุงเก็บครับ
ก็ เครื่องสีข้าวรุ่นเนี่ยก็ อาจจะสีไปฝากก็ คนรับก็ถูกใจนะ
อ๋อี
ส ขายก็ได้
แต่น่าแปลกนะครับ
แล้วก็
น่าแปลกจริงๆครับผมแปลกคือแปลกหนึ่งอย่างนะครับคือที่นี่คือเขต
จะสีกินเองก็อร่อย
แขวงสีกันเขตดอนเมือง
ใช่ค่ะ
กรุงเทพมหานครครับแต่มีเครื่องสีข้าว อยู่ในกรุงเทพด้วยนะครับนี่คือ ไม่แปลกเลยที่ต่างจังหวัดก็น่าจะมีได้แล้วก็กรุงเทพก็มีได้ด้วย
ครับครับขนาดกรุงเทพยังมีได้เลยต่างจังหวัดนี่ยิ่ง <laughs> สบายเลย
เออน่าแปลกจริงๆก็
ถ้าเกิดว่าบริเวณย่านทุ่งศรีกันเนี่ย
ครับผม
ต้องการ ซื้อข้าวสดๆนี่ก็มาติดต่อพี่ๆได้เลยใช่ไหม
แหม ครับ
พอติดต่อได้ค่ะ
ครับผมก็อยากกินข้าวสดๆกินข้าวใหม่โดยที่ไม่ต้องค้างนานๆใช่ไหมครับหรือว่ากลัวสิ้นเปลืองเวลาใช่ไหมครับก็มาติดต่อที่
ค่ะ
พี่แต๋ว
ค่ะ
พี่แต๋วเขตแถวๆนี้แล้วก็คือเขตสีกันเอ้ยเขตดอนเมือง
คือถ้ามีคนสั่งแล้วเราถึง จะสีนะ
ครับผม
จะไม่สีเอาไว้ทีเยอะๆอะไรเงี้ยไม่
ครับผม
สีไว้เยอะมันก็จะไม่สด
อ๋อแต่นี่คือ
ก็สีไปขายไปเลย
ระยะเวลาสีเนี่ยก็คือไม่นานด้วย
ไม่นาน
เดี๋ยวผมจะให้พี่แต๋วของเรานะครับ ลองใช้เครื่องให้ผู้ชมทางบ้านดูด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ผู้ชม
สีข้าวให้ดู
สีข้าวให้ผู้ชมทางบ้านดูทีนี้ลองใช้ให้ดูนะครับว่าใช้งานง่ายขนาดไหนครับข้าวเปลือกนะครับ อย่างนี้ใช่ไหมฮะ อย่างนี้เนาะ นี่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือเราต้องเทให้เต็มเลยไหมฮะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหมครับ
ไม่ต้อง
ผมลองผมทดลองแล้วกันประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วใส่เสร็จเชิญพี่แต๋วทำไงต่อครับปึ๊บ เปิดแล้วก็ ง่ายจริงๆครับ ข้าวจะไหลลงตรงนี้นี่คือข้าวขาวใช่ไหมครับ
ข้าวขาว
โอเค ปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้อาจจะปิดก่อนแล้วปิดเครื่องก่อน
เราก็ปิด แล้วก็ปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ นี่ครับได้แล้วครับ โอ้ยข้าวหกเสียดายจังเลย <laughs> ก็คือนี่ได้แล้วครับ ข้าว
สีมา
ร้อนๆอุ่นๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่เลยนี่เลยครับข้าว ยังอุ่นๆเลยนะครับแหม จริงนะครับอย่างนี้ พี่แต๋วมีอะไรฝากผู้ชมทางบ้านไหมครับใคร ที่สนใจ อยากทานข้าว
ค่ะถ้าใครสนใจที่อยากจะทานข้าวที่สีใหม่ๆแล้วคุณภาพ
บอกแล้วกล้องอ่ะ ตี
เต็มร้อย ก็โทรมาสั่งได้
คุณสมชัยครับอย่างสมมุติว่าพี่แต๋วเราสั่งเครื่อง สีข้าวรุ่น M 1000 Turbo แล้วนี่คือเครื่องขนาด
ครับ NW 1000 Turbo เป็นเครื่องขนาดเล็ก
เล็กใช่ไหมครับ
ก็ยังมีเครื่องใหญ่กว่านี้และใหญ่กว่านี้มีครับ
ใหญ่กว่านี้ แล้วก็ยังมี
มีรุ่นใช้ในชุมชนก็มี
ชุมชนอีกใช่ไหม
คือสีข้าวขายในชุมชน
ครับผม
ให้เงินหมุนเวียนอยู่ในชุมชนอ่ะ
ก็คือมีเครื่องขนาดใหญ่อีก
แล้ว ใช่ แล้วก็ยังมีเครื่องเล็กกว่านี้ใช้ในครัวเรือน
ครับผม
ก็คือไว้ในครัว
ไว้ในครัวได้
เสียบปลั๊กแล้วก็สีแล้วก็หุงได้เลย
โหง่ายมากนี่คือทั้งหมดของนาทวีด้วยใช่ไหมครับก็คือเครื่องสีข้าวแหมดีอย่างนี้เนี่ยครับผม
ครับครับ ครับ
ก็วันนี้ยังไงต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ พี่แต๋วมามอบความรู้ให้กับผมแล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับทั้งลองสีข้าวแล้วก็ ให้ผมเห็นข้าวใหม่ๆเลยเมื่อกี้ยังได้กลิ่นหอมอยู่นะครับต้องขอบพระคุณอย่างมากนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
อย่าลืมครับ ท่านผู้ชมทางบ้านที่สนใจนะครับเครื่องสีข้าวนาทวีนะครับโทรเข้ามาได้ครับ สำหรับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ถ้าคุณคือคนรักสุขภาพที่กำลังมองหาวิธีการที่จะทานข้าวที่สีสดใหม่อยู่เสมอ ถ้าคุณคือแม่บ้านยุคใหม่ที่ต้องการลดต้นทุนในการซื้อข้าวสาร หรือถ้าคุณคือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีข้าวเปลือกจำนวนมากแล้วอยากสีข้าวกินเอง วันนี้เรามีทางออกดีๆให้คุณ เครื่องสีข้าวกรีนบีสุดยอดเทคโนโลยีฝีมือคนไทย ย่อส่วนโรงสีขนาดใหญ่มาไว้ในครัวของคุณ กรีนบีคือการปฏิวัติแนวความคิดใหม่ของการแปรรูปข้าวเปลือกเป็นข้าวสารให้เป็นเรื่องง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสที่ใครก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน มีให้เลือก2รุ่นทั้งรุ่นสีข้าวขาวและรุ่นสีข้าวกล้อง รุ่นสีข้าวกล้องกระเทาะเปลือกข้าวด้วยลูกยางขนาดเล็กทำให้อัตราส่วนการแตกหักมีน้อย มีไซโคลนดักแกลบลงถุงทำให้ไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจายในขณะสี รุ่นสีข้าวขาวขัดขาวด้วยแกนโลหะผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูงสามารถปรับความขาวของข้าวได้ตามต้องการ มีพัดลมแยกแกลบและรำลงถุงทำให้ไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจายในขณะสี เครื่องสีข้าวกรีนบีขนาดเล็กน้ำหนักเบาติดตั้งง่ายเสมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเอกในครัวของคุณ เครื่องสีข้าวกรีนบีใช้งานง่ายกินไฟน้อยทนทานรับประกันนาน1 ปี
สินค้าจัดจำหน่ายทั้งเงินสดและเงินผ่อน สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ 088 376 7755 และ 088 500 7766
สินค้ามีสิทธิบัตรห้ามลอกเลียนแบบ
ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับนวัตกรรมใหม่ๆของเครื่องสีข้าวของบริษัทนาทวีเทคโนโลยีจำกัดค่ะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากเลยนะคะที่ดาวได้รับเกียรติจากคุณกำจรสุวรรณศรีค่ะซึ่งเป็นผู้ที่เคยใช้ของเครื่องสีข้าวของบริษัทนาทวีโดยตรงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในฐานะที่คุณกำจรเนี่ยเป็นคนที่เคยใช้เครื่องสีข้าวของบริษัทนาทวีโดยตรงรู้จักบริษัทนาทวีได้ยังไงคะ
รู้จักเมื่อปี51นะฮะ
ค่ะ
ปี51เนี่ยเป็นไอโครงการของอยู่ดีมีสุข
อ๋อค่ะ
เขาได้งบมาก็ได้ ทาง ศูนย์ของเราเนี่ยต้องการลงสีอยู่
ค่ะ
นะฮะก็ ติดต่อกับทางบริษัท
ค่ะ
แล้วบริษัทก็เอามา
ให้ทดลองใช้
ให้ทดลองใช้ดู
ค่ะ
นะทีแรกเลยเนี่ยชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าเป็นโรงสี
อ๋อค่ะ
<laughs> เพราะเขาไม่เคยเห็นนะโรงสีขนาดเล็กขนาดเนี้ย
อ๋อก็คือตอนแรกเห็นผลิตภัณฑ์ก็ยังไม่ทราบว่าคืออะไรใช่ไหมคะ
ไม่ทราบใช่ครับใช่ครับ
จนได้ทดลองใช้ด้วย
ได้ทดลองใช้แล้วถึงจะได้เห็นไงเขาถึงจะได้รับรู้
อืม ทดลองใช้ตอนนั้นนี่คือทดลองใช้ฟรีเลยหรือเปล่าคะ
อ่าโชว์ก่อน
เป็นโชว์ก่อนแล้วก็แต่ว่าได้จับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โดยตรงได้ทดลองใช้จริงเลยใช่ไหมคะ
ไปโชว์ก่อน ครับผมครับ
แล้วคุณกำจร คิดยังไงถึงที่ได้เลือกใช้เครื่องสีข้าวของสินค้าของนาทวีพอใช้แล้วปุ๊บติดใจยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
มันมีหลายอย่างด้วยกันนะคือหนึ่งมันกินไฟน้อย
ค่ะ
นะสองเนี่ย มันใช้คล่อง
ค่ะ
ผู้หญิงก็ยังใช้ได้เลยนะ
อ๋อคืออย่างดาวถ้าสมมติเราจะไปทดลองใช้นี่คือเราก็ใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับมัน
แม้ถ้าเป็นเครื่องจักรไม่มีวิธีการขั้นตอนยุ่งยากเหรอคะ
ไม่มีฮะไม่มีขอให้ข้าวเปลือกนี่สะอาด
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะไม่ฮะ
ก็คือทางคุณกำจรทำเองตั้งแต่ต้นจนจบคนเดียวก็ทำได้
ได้ครับ
อ๋อในเรื่องการดูแลรักษาล่ะคะยากไหมคะ
มันเรารู้กำหนดอยู่แล้วฮะอย่างลูกยางเนี่ยเราสีเนี่ย
ค่ะ
สีข้าวประมาณเกียนครึ่งเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเปลี่ยนของเราเลย แสดงว่ามันหมดอายุ
อืม ค่ะ
ใช้งานมันก็คล่องในการ
อืม
ที่เราดูแล
ค่ะ
และเรื่องกระแสไฟฟ้าก็มันน้อย
แล้วปัจจุบันนี้คุณกำจรใช้เครื่องสีข้าวของนาทวีอยู่กี่แบบกี่ตัวอะไรยังไงบ้างคะ
นี่ก็ยังว่าเพิ่งได้ใช้ตัวเดียวเพราะว่ามันมีประโยชน์แล้วตอนหลังนี่มันที่ศูนย์ผมเนี่ยมันมีคนมาเรียนรู้อยู่เยอะไง
อืม ค่ะเอ๊ะ
บางท่านเข้ามาก็ยังไม่รู้ว่านี่ลงสี
อ๋อศูนย์ของคุณกำจรมีศูนย์ของตัวเองด้วยใช่ไหมคะคือศูนย์อะไรคะ
นะฮะเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยครับเป็นศูนย์โรงเรียนไอ้ปุ๋ยอินทรีย์ตำบลบ่อเงินเนี่ยแหละ
อ๋อค่ะก็คือว่าสามารถให้คนทั่วไปเข้ามาเรียนรู้ได้ด้วย
เรียนรู้ได้ด้วยครับ
ค่ะ
นะ
แล้วในแต่ละวันคุณกำจรลองยกตัวอย่างนิดนึงได้ไหมคะว่าใช้เครื่องสีข้าวนาทวีเนี่ยยังไงแล้วก็เท่าไหร่บ้าง
ก็วันหนึ่งก็สีข้าวโดยที่ไม่หยุดเลยก็ได้ประมาณ80ถังต่อ1วัน
ค่ะ
นะฮะ80ถังต่อ1วัน
แล้วก่อนหน้านี้ที่จะตัดสินใจมาใช้เครื่องสีข้าวนาทวีนี่คือคุณกำจรใช้อะไรยังไงอยู่บ้างอะคะ
ตอนนั้นยังไม่ได้มีรายการอย่างนี้ออกมา
อ๋อแต่คือว่าพอมีให้ทดลองใช้ก็เกิดไอเดีย
ยังไม่มี คือชาวนาจริงๆเนี่ยนะพอก็ทำนาเสร็จแล้วใช่ไหมฮะทำนาเสร็จแล้วก็ขายเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ขายเลย
ก็คือขายต่อให้โรงสีไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้เกิดมีการคิดต่อยอดว่าจะนำมาผลิตเองมาแปรรูปเองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ครับผม
อืม
ทีนี้ศูนย์ผมเนี่ยมันคล้ายๆมันมีปุ๋ยชีวภาพเพิ่มมันไม่มีสารพิษแล้วอ่ะชาวนาจะเริ่มกินแล้ว
ค่ะ
เริ่มทานกันแล้วนะ
อืม อ๋อค่ะ
ก็พอเจอโรงสีนี่เขาก็พอตากที่ลานเสร็จก็สีให้ดูเลยเขาก็รอรับมาไปเลย
อ๋องั้นเดี๋ยวให้คุณกำจรลองเล่าสั้นๆนิดนึงค่ะว่าศูนย์ของคุณกำจรนี่คือทำอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ศูนย์จริงๆแล้วนี่ มันทำหลายอย่างนะฮะ
ค่ะ
คือปุ๋ยน้ำ
ค่ะ
นะฮะปุ๋ยปั้นเม็ด
ค่ะ
แล้วก็น้ำยาล้างจาน
ค่ะ
และน้ำส้มฟันไม้
โอ้โห
หลายอย่างฮะ
ถือว่าเป็นกลุ่มเกษตรกรที่มีการประยุกต์แล้วก็ปรับใช้เยอะทีเดียวเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมุติเราให้ลองจินตนาการภาพกันไปพร้อมกันนะคะว่า
ครับ
ถ้ามีโรงสีข้าวขนาดใหญ่อะค่ะที่เราไม่สามารถควบคุมอะไรตรงนั้นได้เลยแต่อยู่ๆวันหนึ่งเราสามารถย่อเครื่องสีข้าวมาไว้ในครัวเรือนของเราได้เนี่ยคุณกำจรว่ามันดีไหมคะ
โอ้โหนี่มันก็เป็นประโยชน์อย่างสูงเลยแต่นี้ชาวนาก็จะเริ่มในเมื่อเขาทำนาปลอดสารพิษแล้วเขาต้องการแล้วใช่ไหมเขาต้องทานเองแล้ว
ค่ะ อืม
ปลูกเอง
ค่ะ
ไอ้ใช้ไม่ใช้ไอ้ปุ๋ยไอ้ที่ไม่มีสารพิษเนี่ยก็ทานเองอีก
ค่ะ อ๋อ
ร่างกายแล้วก็สมบูรณ์ <laughs> อายุจะยืน
อ๋ออย่างนี้ถ้าปลูกเองแล้วทานเองอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้จากคุณประโยชน์จากข้าวเยอะใช่ไหมคะ
ครับ มากเลยครับได้เป็นประโยชน์อย่างมากเพราะว่าไอ้มันไม่มีไอ้ปุ๋ยเคมีเข้ามา
อืม ค่ะ
มันก็ร่างกายเราก็สมบูรณ์
อ๋อ อย่างวันนี้นะคะคุณกำจรในฐานะที่เป็นผู้ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งที่และมีการนำเครื่องสีข้าวของบริษัทนาทวีมาประยุกต์ใช้
ครับผม อืม
อยากให้ลองพูดเชิญชวนเกษตรกรหลายๆท่านนะคะที่อยากจะคิดอยากจะใช้เครื่องสีข้าวของนาทวีบ้างว่ามีข้อดียังไง
อืม คืออยากจะให้ชาวเกษตรกรที่ทำนาเองแล้วก็ใช้ปุ๋ยชีวภาพโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับปุ๋ยไอเคมีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราทำเอง เราทำนาเอง
ค่ะ ค่ะ
และเราก็สีเองแล้วเราก็ทานเอง
ค่ะ
ร่างกายเราก็จะสมบูรณ์ ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ
อืม ก็คือเรียกง่ายๆว่าวันนี้เกษตรกรต้องมีการปรับวิถีการดำเนินชีวิตใหม่
ใช่
นะคะก็เกษตรกรจากภาพแต่ก่อนเนี่ยก็คือว่าต้องตรากตรำแล้วก็ทำงานหนักพอสมควรแต่เดี๋ยวนี้การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะวันนี้นอกจากคุณกำจรจะมาให้ความรู้กับเราแล้วนะคะ
อืม อืม
ยังมีผลิตภัณฑ์เกษตรดีๆอีกไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ของปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
น้ำส้มควันไม้นะคะหรือจะเป็นน้ำยาล้างจานจากมะกรูดข้าวกล้องข้าวหอมแล้วก็ข้าวสารข้าวเปลือกอีกมากมายค่ะถ้าใครสนใจแล้วก็ติดต่อขอซื้อผลิตภัณฑ์จากด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเบอร์โทรนี้ค่ะ
ครับ อืม
สำหรับหลายๆท่านที่สนใจต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วดาวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ข่าวดีสำหรับท่านที่ต้องการใช้เครื่องสีข้าวกรีนบีเครื่องสีข้าวประจำครอบครัว แต่กังวลว่าจะไม่สามารถหาซื้อข้าวเปลือกได้ วันนี้นาจวีมีข่าวดีมาบอกสำหรับท่านที่ซื้อเครื่องสีข้าวกรีนบีเรามีข้าวเปลือกพันธุ์ดีจัดจำหน่าย ข้าวเปลือกทุกถุง ผ่านการคัดสรรและทำความสะอาดด้วยเครื่องอัตโนมัติ จึงทำให้ได้ข้าวเปลือกที่สะอาด ปราศจากฝุ่นละอองและเศษหญ้าเศษฟาง บรรจุขนาด 10 กิโลกรัม กระทัดรัด เหมาะไว้สีกินเองในครัวเรือน สนใจสั่งซื้อข้าวเปลือกกรีนบีได้ที่บริษัท นาทวีเทคโนโลยีจำกัด